แล้วเราสมัครที่ไหนไปแล้วบ้างล่ะได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ลองปรึกษาพี่เฟิร์นให้ดีกว่าพี่เฟิร์นครับ
ครับ
พอดีว่ารุ่นน้องผมเนี่ยเขาเพิ่งจบใหม่เขาโทรมาปรึกษาผมอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยหางานยากมากแล้วงานที่ได้ก็ไม่ตรงกับสาขาที่เรียนด้วยอะครับ
อ๋อ จริงนะตอนนี้เป็นปัญหาของตลาดแรงงานไทยเลยนะเพราะว่านายจ้างเนี่ยก็อยากได้คนแบบนึง
อืม
แต่นิสิตนักศึกษาก็เรียนจบมาอีกแบบนึงมันก็เลยไม่สมดุลไงบางคนเนี่ยไม่มีประสบการณ์ทำงานแต่พอมาทำงานเริ่มมีประสบการณ์ปุ๊บก็โดนซื้อตัวโดนดึงตัวโดนแย่งตัวไปปัญหามันก็เลยมีอยู่2อย่างบางสายงานเนี่ยก็คนตกงานเยอะมากแต่บางสายงานก็กลายเป็นคนงานไม่พอขาดแคลนแรงงานเลยแหละนายไม่มีสมดุลเลยเห็นไหม
อืม ครับ อืมแล้วอย่างนี้จะเลือกเรียนสาขาไหนที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานล่ะครับ
งั้นเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังว่านายจ้างเขาอยากได้คนทำงานแบบไหนบ้าง
ครับ
อย่างแรกเลยก็คือพวกพนักงานขายงานบริการหรือไม่ก็งานพัฒนาธุรกิจ 2 ก็คืองานไอทีโทรคมนาคม 3 คืองานด้านวิศวกร 4 คืองานบัญชีการเงินแล้วก็ธนาคาร 5 คืองานขนส่งโลจิสติก 6 ก็คืองานสัญญาจ้างหรือไม่ก็พนักงานรายวันพนักงานพาร์ทไทม์อะไรแบบนี้
อืม
7เนี่ยก็คืองานด้านการแพทย์แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพ 8 คืองานระดับผู้บริหาร9
ครับ
คืองานการตลาดและประชาสัมพันธ์สุดท้ายก็คืองานการผลิตทีนี้มาดูบ้างดีกว่าว่าแล้วแรงงานหรือว่าคนที่จบมาเขาจบสายไหนมาบ้าง
ครับ
อันดับแรกก็คืองานธุรการ 2 ก็คือบัญชีการเงินและธนาคาร 3 คือ IT และโทรคมนาคม 4 งานด้านการตลาดประชาสัมพันธ์ 5 วิศวกร 6 งานการผลิต 7 งานท่องเที่ยวงานโรงแรม 8 งานขายงานบริการลูกค้างานพัฒนาธุรกิจ 9 งานระดับผู้บริหารและ 10 งานราชการเห็นไหมนายว่าความต้องการของนายจ้างอย่างหนึ่งแต่จบมาอีกแบบหนึ่งก็เลยไม่สมดุลสักทีพี่เคยไปอ่าน Manpower เขาบอกว่าถ้าอยากจะสมัครงานต้องเตรียมพร้อม 7 ขั้นตอนด้วยกันมาดูทีละข้อกันเลยดีกว่า
อืม ครับ
ข้อแรกเนี่ยต้องพกพาความมั่นใจไปก่อนเลยจะไปสมัครงานทั้งทีเราต้องมั่นใจแล้วก็ต้องตอบด้วยความจริงใจเป็นธรรมชาติมากที่สุดนายจ้างหรือว่าคนที่จะเลือกเราเข้าทำงานเขาจะได้ประทับใจเราใช่ไหม
อืมครับ
พอมั่นใจปุ๊บก็ต้องมีไหวพริบด้วย
อืม
บางทีเนี่ยอาจจะได้ให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเนื้องานเราก็ต้องคิดเร็วตอบเร็วแต่ไม่ใช่แค่ไหวพริบอย่างเดียวเราต้องมีความชัดเจนด้วยฉะฉานพูดจารู้เรื่องเขาถามอะไรมาเขาอาจจะให้เราอธิบายถ้าเราออกอูไปเรื่อยนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยเขาก็รู้แล้วว่าเอ๊ะเราเนี่ยเก็บประเด็นไม่ได้ไม่ตรงประเด็น
ครับ
ดังนั้นเราต้องมีความชัดเจนด้วย
อืม
นอกเหนือจากนี้ต้องกล้าที่จะยอมรับหมายความว่าถ้าเราเองเนี่ยไม่เข้าใจในคำถามของเขาหรือว่าไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาอยากรู้กับเราคืออะไรเราเองก็ต้องบอกเขาไปตรงๆว่าทวนคำถามอีกรอบได้ไหมคะ
โอเคครับได้คำตอบแล้วครับเฮ้ยว่าแต่ลืมไปเลยว่าคุยโทรศัพท์ค้างไว้
นานมากเลย
เฮ้ยฮัลโหลยังอยู่หรือเปล่าอ๋อโอเคโอเคพอดีได้คำตอบมาแล้ว